ผลักดันรัฐบาลดิจิทัล ครม.ไฟเขียว หน่วยงานรัฐต้องใช้อีเมลในการสื่อสารเป็นหลัก หลังจากเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ครม.ได้เห็นชอบ ร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ และร่างภาคผนวกที่ 6 หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสาร และหนังสือราชการ ด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และร่างภาคผนวก 7 หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสาร และหนังสือราชการ โดยไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ โดยหน่วยงานของรัฐบาลต้องใช้อีเมลในการสื่อสารเป็นหลัก มีผลตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไป ซึ่งจะทำให้สามารถพัฒนาต่อยอดไปใช้ในการจัดทำระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ได้